พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะชวนทุกๆคนมาเพิ่มคุณประโยชน์ให้กับข้าวที่เราทานทุกๆวัน ด้วยฟักข้าวลูกสีแดงๆอมส้มลูกนี้เลยค่ะ ฟักข้าวเป็นพืชที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ทั้งโปรตีนสูง ไฟเบอร์สูง และมีวิตามิน A C E และ K รวมไปถึงแร่ธาตุหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียม แมกนีเซียม ธาตุเหล็ก และฟอสฟอรัส ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ และการเกิดมะเร็ง รวมไปถึงป้องกันโรคที่เกี่ยวกับการอักเสบต่างๆด้วยค่ะ เมื่อได้ลูกฟักข้าวมาแล้วเราก็จะเอามาล้างทำความสะอาด จากนั้นก็ผ่าลูกฟักข้าวออกมาแบบนี้ค่ะ ฟักข้าวก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะมีในส่วนของเนื้อที่เป็นสีส้มๆ และมีส่วนของเมล็ดด้านในที่มีเยื่อเมล็ดเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ วันนี้เราจะใช้เยื่อหุ้มเมล็ดที่เป็นสีแดงในการหุงข้าวนะคะ ใส่น้ำลงไป จากนั้นก็ค่อยๆคนเพื่อละลายเอาส่วนของสีแดงออกมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมากรองนะคะ จากนั้นก็ใส่ลงไปในน้ำที่เราจะหุงข้าวเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาตวงข้าวกันนะคะ ที่บ้านพรผู้สร้าง ผู้ใหญ่จะทานข้าววันละ 2 มื้อ ซึ่งใช้ข้าวทั้งหมด 3 ถังต่อวันค่ะ ซึ่งในทุกๆครั้งเราก็จะซาวข้าวก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาแล้วรินน้ำซาวข้าวออกมาแบบนี้ค่ะ ในส่วนของน้ำซาวข้าวเราจะเอาไปรดพืชผักใกล้ๆกันต่อนะคะ ซาวข้าวกันเสร็จแล้วก็นำน้ำฟักข้าวที่เราทำเอาไว้มาตั้งไฟจนกว่าน้ำฟักข้าวของเราจะเดือดเลยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเตาฟืนนะคะ ค่อยๆใส่ฟืนไปเรื่อยๆ ไม่นานน้ำของเราก็เดือดได้ที่ ใส่ข้าวที่เราซาวเอาไว้ลงไปในหม้อให้หมด จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ใช้ไม้พายค่อยๆคนไปให้ทั่วๆเลยนะคะ ระยะนี้ใช้ไฟแรงได้นะคะ เพราะเราต้องคนจนกว่าข้าวของเราจะเดือด เมื่อเดือดได้ที่แล้วก็ปิดฝา แล้วนำฟืนที่ติดไฟออกมาจากเตาให้หมด ให้เหลือเอาไว้แต่ถ่าน เพื่อดงข้าวเป็นเวลา 15 นาที เมื่อดงข้าวครบ 15 นาทีแล้ว เราก็จะทำการอุบข้าว ด้วยการใส่ถาดที่ทำมาเพื่ออุบข้าวโดยเฉพาะลงไป อุบไว้ประมาณ 15 นาที จากนั้นก็ยกออกมา ตั้งเอาไว้นอกไฟ เป็นเวลาอีก 15 นาที ก็สามารถตักทานได้เลยค่ะ ที่ภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือรถเข็นข้าวของน้องๆโฮมสคูลนะคะ เป็นไอเดียการออกแบบของเด็กๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้าง ที่สามารถช่วยลดเวลาและประหยัดแรงในการต้องขนย้ายหม้อข้าวใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เรามาดูข้าวที่หุงจากลูกฟักข้าวกันนะคะ และนี่ก็คือข้าวที่ได้ค่ะ ฟักข้าวมาหุงข้าว ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีและทางกายภาพหลายอย่างนะคะ ทั้งสีของข้าวที่ออกมาเป็นสีส้มน่าทาน และเนื้อสัมผัสที่นุ่มและอ่อนตัวลง แถมยังมีคุณค่าทางโภชนาการมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะการหุงฟักข้าวสามารถเพิ่มการดูดซึมของสารอาหารอย่างธาตุเหล็กและแคลเซียม ได้ในปริมาณที่มากขึ้น เพราะโครงสร้างของโมเลกุลที่เปลี่ยนไป เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่จะนำวัตถุดิบที่มีภายในบ้าน มาทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้นค่ะ เรามาดูอาหารภายในสำรับกันบ้างดีกว่านะคะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างเรามีแกงส้มมะละกอใส่กุ้ง ปลาทอดกรอบ น้ำพริก และผักไร้สาร ผัดบวบใส่ไข่ แล้วก็ยังมีคุกกี้เอาไว้ทานด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับสิ่งที่บ้านพรผู้สร้างยินดีนำเสนอทุกๆท่านในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ